สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิป random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามีแผนมีแผนอะไรสำหรับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาไหมคะ มีแผนมีแผนอะไรไหมคะหวายไม่มีนะคะเดทนะ ไม่มีแผนไม่มีแผนอะไรนะคะในในสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ The World เอ่อแต่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเนาะ The World หมายถึงขึ้นอยู่กับจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่จะจัดสรรให้ ตอนนี้เขาก็แอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะว่าคุณอยู่กับใครทำอะไรนะคะ แต่ถามว่ามีแผนมีแผนอะไรกับคุณบ้างไหม Judgment แม่หมอมองว่าเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณมีแผนอะไรกับเขาไหมอยากที่จะได้เจอได้เจอเขาไหม ส่วนเขาอยากเจอเจอแต่ว่าก็ยังไม่มีแผนนะคะเอ่อต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ยังวุ่นวายอยู่ ตัวเขาเองเขาก็แบบคล้ายๆก็มีมีเรื่องมีราวมีภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการอยู่ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็เลยยังไม่มีแผนนะคะ The Lover แม่หมอมองว่าเขารักก็คือรักอะค่ะนะ ไม่แสดงออกเหมือนเดิม แล้วก็เงียบมากด้วย อาจจะเงียบมากขึ้นหรือเงียบไปเลยก็ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้มีแผนไม่มีแผนอะไรสำหรับความสัมพันธ์นี้ แม่หมอมองว่าเขาก็แค่ตามสืบตามส่องคุณอยู่ว่าคุณไปไหนมายังไงไปยังไงมายังไงไปอะไรไปที่ไหนไปกับใครไปยังไง ก็ตามสืบตามส่องอยู่ แล้วก็อยากรู้ว่าคุณจะเอายังไงกับเขาอยู่ แต่เขาอะคือนิ่งมากไม่เอายังไงแน่นอน justice เพราะว่ามีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจที่จะต้องจัดการจัดแจงหรือจะต้องโฟกัสก่อนนะคะ ยังไม่โฟกัสในเรื่องของความรัก ยังไม่โฟกัสในเรื่องของคุณ แต่ไม่ใช่ว่าลืมคุณนะก็ยังรักคุณอยู่ และก็ยังตามสืบตามส่องคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่ เออ แล้วก็แบบก็ไม่ได้สนใจใครนะ ไม่ได้ส่องใคร ส่องแต่คุณเพียงคนเดียว แค่ไม่ได้ action เงียบนะ ต่างคนต่างเงียบ ก็ยังไม่มี plan อะไร ว้า ว้า เสียใจ แทน เอฟ ซี ของแม่หมอด้วยนะคะ อ้าว แล้วถ้าเกิด เขาไม่ได้ แพลน อะไรนะคะ เขาไม่ได้มี แพลน อะไร แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะ มาดูกัน มาเปิดไพ่ของไพ่ Romance Angel นะคะว่า อ่า แล้วเขาก็ไม่ได้ แพลน ที่จะ action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ แล้วความสัมพันธ์นี้นี้จะเป็นอย่างไรล่ะเนาะ อือฮึ ความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็น flirt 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 แบบไหนจ๊ะ flirt แบบกอ เอ่อ กอว่ะ forgiving and learning flirt flirt แบบประมาณว่า อ่า อาจจะหยอดๆนะคะ ว่า สิ่งที่เป็นประเด็นกันเนี่ย เออ ให้หายโกรธหายเคืองกันไหม หรือว่า ขอความเข้าใจกันมากขึ้น ขอ ขอโทษขออภัยอะไรเงี้ย เออ อยากจะขอโทษนะคะ อยากที่จะหยอดหยอดคุณว่าขอโทษอะนะ อ่า unrequited love เพราะว่า เหมือนกับว่า อืม เหมือนกับว่าเขาเนี่ย ก็ยังรักคุณอยู่ คุณคือคนเดียวที่เขาหลงรักอยู่แล้วไม่ได้สนใจใคร Love you save love you save first first เอ่อ you save first หมายถึงว่า ก็ยังไม่ action แต่ว่าจะหยอดหยอดหรืออาจจะส่องดูว่าคุณเนี่ยหายโกรธเขาหรือยัง หายงอนหายนอยหรือหายเข้าใจผิดไหม แต่เขาก็ไม่ได้ แบบ action อะไรนะ calling in your soulmate แต่ว่าก็ยังมีการ สื่อสารกันทางจิตวิญญาณ นะ give your relationship a chance นะคะ แล้วก็ trust นะ หมายถึงว่าก็มีมีการพยายาม สะกดใจอะสะกดใจมีการพยายาม อดทนอดกลั้นนะคะ ปิดกั้นในเรื่องของความที่ มีพลังงานดึงดูดต่อกันมาก มีความคิดถึงกันมาก เขาคิดถึงคุณมากๆ เขามีพลังงานดึงดูดคุณมากๆ เขาก็มีความอดทนอดกลั้นอยู่ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังดำเนินการอะไรยังไม่ได้ ก็เลยยังต้องเลือกที่จะเงียบอยู่ เออ ยังไม่ action อะไร แต่ว่าก็จะมีการแบบส่องดูอะนะ อ่อยๆ นะ ดูว่า คุณเป็นยังไงรู้สึกยังไง และตอนนี้ล่ะเขารู้สึกอย่างไรนะด้วยไพ่ฟังใจนะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะด้วยไพ่ฟังใจนะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณจ๊ะ อืม ส่องคุณหนักมาก อยาก action เขาเอาคุณเป็นกำลังใจ แต่ว่าไม่เปิดเผยความในใจ หลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่คุณ เสียงหัวใจของเขามีแต่คุณ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย อยากจะ action มากๆ อยากจะดูแลคุณมากๆ คุณคือความรักความสุขความสมหวังของเขา แต่เขาก็คิดว่าเขาได้แค่ละเมอเพ้อพบเท่านั้น และก็ได้แค่เพียงแต่รอเวลาอะไรบางอย่างเท่านั้น รอเวลาฟ้าลิขิตโชคชะตา ฟ้าลิขิตรอเวลา Angel Number หรือว่ารอเวลาจักรวาลส่งต่อความสัมพันธ์นี้อย่างไร นั่นมีการรอนะ ไม่ action นะคะ แย่แย่แย่มาดูซิว่าเขาฝากไพ่มาบอกคุณว่าอะไรนะ เขายังไม่ action นะ ช่วงนี้นะ อืม มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะจ๊ะ Just being near you in you is in uh intoxicating หมายถึงว่าตอนเนี้ยนะ ฉันน่ะเข้ามาส่องคุณดูรูปคุณแล้วมันรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยรู้สึกหวือหวาอะไรแบบนี้แบบรู้สึกคิดถึงเป็นพิเศษ เออมีอารมณ์คิดถึงมากๆอะไรแบบนี้นะคะ I wonder if you are happy without me เขาเข้ามาส่องคุณหนักมากแล้วก็สงสัยว่าคุณมีความสุขได้อย่างไรในเมื่อไม่มีเขานะคะ I wish I could share my new my good news with you ฉันน่ะอยากจะคุยกับคุณเรื่องราวใหม่ๆข่าวใหม่ๆอะไรใหม่ๆอะฉันมีเรื่องราวที่จะคุยกับคุณมากมายอะไรอย่างงี้นะคะ I wish I will wait for a sign from you แต่ฉันก็จะรอนะรอสารรอ sign จากคุณนะว่าคุณจะส่งซิกส่งแนวอะไรกับฉันอย่างไรนะคะ I want to tell you how I feel I want นะฉันอยากที่จะต้องการความรู้สึกแบบนั้นกับคุณอีกอีแต่ว่า but อ่ะแม่แม่หมอเติม but ให้นะ but I hide behind material thing แต่ว่าฉันก็คิดว่าคุณอะไม่สนใจฉันแล้ว ทิ้งฉันแล้ว ทิ้งฉันไว้อยู่เบื้องหลังนะคะ I wish I could take back my words นะ ฉันก็หวังว่าฉันจะทำ ฉันก็หวังว่าฉันจะขอโทษหรือจะกลับคำพูดหรือจะอะไรได้ที่ทำให้มันดีกว่าเก่าอะนะ เท่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ดี ฉันก็อยากหวังว่าคงจะกลับคำพูดได้ แบบเริ่มต้นใหม่กับเรื่องราวแบบที่อันเก่าไม่เอาอะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้แหละนะ You were the best thing in my life คุณน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยนะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี